สวัสดีครับท่านผู้ชมพวกผม TarekxD และแล้วก็อยู่เกม Dragon Ball Z Dokkan Battle ในส่วนของอีเวนต์ใหม่ที่เพิ่งอัปเดตมาในช่วง 350 ล้านดาวน์โหลดกับ Collection of Epic Battle นี่ด่านใหม่ล่าสัตว์ของเกม dokkan ของเราอีกแล้วนะ ซึ่งในด่านนี้นะฮะ มี quest แนะนำอยู่ 3 quest นะ3 4 3 quest นะนั่นคือให้ใช้ cat ของ Planet Namek Saga แล้วก็ cat ของฟิเซอร์ใหม่ Swarm Enemy นะครับ แล้วก็ Full Power ซึ่งความพิเศษของบอสในด่านนี้คือ ถ้าเราใช้ตัวที่เป็นตัวดีนะฮะ เพราะตัวดีของเราจะทำ damage ใส่บอสในด่านได้น้อยลงเยอะเลยนะฮะ เพราะงั้นก็ใช้ตัวร้ายเยอะๆกันนะ ซึ่งด่านนี้เป็นด่านขายตัวใหม่นั่นเองครับไม่ได้มากขายตัวใหม่แบบชัดเจนเลยด่านนี้ เพราะถ้าเรามีตัวใหม่ตัวใหม่อย่างฟิเซอร์เนี่ย ผ่านได้ทุก cat เลยเป็นอะไรที่ easy ซึ่งผมว่ายังไม่มีฮะเราจะได้ทีม นี้กันนะในผ่านในด่านนี้ แล้วก็มาอยู่ในด่านกันแล้วนะนี่ซึ่งรูปร่างหน้าตาในด่านก็จะประมาณนี้ฮะ นี่ เหมือน Super Battle รถเลย แต่ก่อนนะ <laughs> มาเลยก่อนเลย ตัวแรกของเราจะพบก็คือเนลนะฮะ เนล ใน rotation เป็นไงที่ มาถึง rotation แรกก็รู้สึกถึงความห่วยแต่ ไม่เป็นไรอะเราต้องผ่านไปได้ ไปฟิเซอร์เปิดเลย ตามด้วยเนลแล้วก็โกคู นะ เอาละ โอ้โหไม่ตายดักหน้านะเนี่ย บอสไม่อยากเกรียนเลย <laughs> โอ้ย มันจะกระโดดไม้ตายยัดหน้าเลยรับได้ดี <laughs> นี่ฟิเซอร์ใหม่ต่อยรัวๆ โอ้ นี่คือ passive ของฟิเซอร์ใหม่ฮะเมื่อโดนตีแล้วจะได้เบิ้ล 100% นะถ้าถูกโจมตีตัวแรก อันนี้มาจากอีเดนโพเทนเชียลรอบที่3ถ้าได้โจมตีไม่ได้3รอบนี่คือเป็นอะไรที่ สุดยอดเลย แอ็กเซน่าจะดิ้งไปเยอะมากเลยแล้วก็จบไปแล้วด่านแรก ผ่านไปอย่างง่ายดายนะ ผมบอกแล้วเราต้องหาฟิเซอร์ใหม่ <laughs> ด่านไม่งขายตัวใหม่สุดๆเลย ส่วนทายาทตัวนี้นะครับถ้าเราเลือกเป็นฟิเซอร์เอ้ยไม่ใช่ถ้าเราเลือกเป็นพิโกโร่ฟิเซอร์อะไรพิโกโร่นั้นจะมีโอกาสจะมีความสามารถในการแปลงร่างและถึกขึ้นนะแต่ถ้าเราเลือกฝั่งคูรินจะมีแค่คูรินแต่จะมีกวางเพิ่มมาด้วยใน turn ด้วย ใน turn เดียวกันนะ เถิด <laughs> อีก มา เขาก็ได้รู้สึกว่าเราจะง่ายกว่าพิโกโร่อยู่นะ ใน turn นี้ได้อะไร Holy shit เป็นอะไรที่ นะ เป็นอะไรที่เป็น turn ที่น่าแย่อยู่นะเนี่ย ผมยังไม่ได้พิกโกโลตัวใหม่เลยฮะถ้าไม่ได้ผมถ้าผมยังได้พิกโกโลตัวใหม่มาจะเอาพิกโกโลมาแทนพิกโกโลตัวฟรีเนี่ยมันอ่อนมากเลยนะพิกโกโลตัวฟรีตัวนี้ที่ผมใช้อยู่เนี่ยตอนนี้ ภาวนามันอย่าให้โดนไม่ตายครับ เป็นบ่อนะ <laughs> เป็นในนั่นเลยนะพิกโกโลตัวใหม่ บ่อยความตายผมเลยเนี่ย เฮ้ยพิกโกโลอย่าโดนไม่ตายนะ โอเค โอ้โอเค โอเคโอเคโอเค มาต่อไปแบบนี้ แล้วก็ ถ้าใหญ่ไหมไม่ได้โอเค แล้วก็ไปเรื่อยเรื่อยๆส่วนรีคูนี่ก็ ECA มาแล้ว เก่ง ECA มาแล้วเก่งอยู่นะ นี่อีก4 ล้าน จุกๆแล้วก็ต่อยรัวนี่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  เสยหน้าหนึ่งทีติดกิ๊กก้อนตายโอเค ไป ต่อไปก็เป็นด่านของเบจิต้าใช่ไหม ใช่เบจิต้า มา โอ้ ตีเบต้านะ ถ้าไม่ได้ผมอยากส่งอันนี้ไปหา ฟิเซอร์ใหม่มากกว่านะ งั้นก็ต้องไปสลับโรเทชันเอาละ ชิต ลบ3เลย ผมอยากส่งฟิเซอร์มายืนคู่กับฟิเซอร์ใหม่มากเลยตอนนี้ แต่ผมไปไม่ได้ละ ตอนนี้อะ ไม่ดี โอ้โหแรง ฟิเซอร์ตัวนี้ก็อะไร EC ผมก็ทำ EC มาแล้ว <laughs> LR ฟรี เป็น LR ฟรีที่ EC แล้วดีมากเลยฮะ แต่ทำยากนิดนึง <laughs> เฮ้ย ไม่ตายมาว่ะ โอ้ ล้านแปด เจ็บเจ็บจุก ฟรีเซอร์ฟรีเซอร์นี่ก็ตัวฟรีคันนะ ได้ฟาร์มได้อยู่ ตอนนี้ก็ EC ด่าน EC ก็อยู่ด้วยรีบไปทำกันนะ เป็นอะไรที่เป็นตัวที่ดีเหมือนกัน ไปโอ้คู มา จะรอดไหมเนี่ย โอ้ โอเค โอเค โอเคยังได้อยู่ได้อยู่ งั้นเราต้องเปลี่ยนโลให้ ส่งวิเซอร์เอลอาร์ไปเจอเขาให้ได้ งั้นก็ไอเทมเลยแล้วกัน เดี๋ยวกลับกันก่อน โหไม่ได้เลย อืม โอ้ สเปจิบีมแค่นั้นเนี่ยแหละตัวนี้จะตอนในเวทได้เบามากเลย อึ๊บ โอ้ไม่ตายใส่ไม่ตายสองเทิร์น โอเคต่อไป นับป้า เออ ไม่ใช่นับป้ามันดี นี่มันดี นับป้านี่มันดีคุ แล้วก็นี่ แล้วก็ตรงนี้ นี่คุงเอามาแทงเฉยๆเลยนะไม่มีอะไรมาก โอ้ย โอ้ยแรง 1,600,000จะคิ โอเค แล้วก็ฟิเซอร์ ยิงซ้ำอีก โอ้ย โอ้โหมีท่าไม้ไทย บ่อยจัง โอ้ยเกือบตาย อีกแล้ว ยากจริงๆ ทำไมพี่ก็โลเปิดแล้ว นี่แล้วก็100 แล้วก็นี้ โอเค let's go กันไว้ก่อนกันไว้ก่อน เร็วแทงได้สบาย ชิวๆโอเค ต่อไปโกฟูยิง เยอะ โอเค เอาละได้ position ดีๆ กว่า position เราจะทำได้นะ เพื่อมาถึงตอนด่านวิต้า <laughs> ตอนนี้โอเคสวย มี defense จากไอเทมอยู่จากที่แล้วโอเค ปีต้าเอ้ยไม่ใช่ปีต้าฟีเซอร์4,600,000ต่อยไปหนึ่งที แล้วก็ยัดรัวๆเสยหน้าไปปีต้า ตีซ้ำอีกหนึ่งที เอาให้จุก ติดคิด้วยโอเคสวย จบแล้วด่านบิตะต่อไปเป็นด่าน ของโกคูละ มา เก่งคารอตโต มาถึงครั้งแรกก็ แนวเปิดก่อนด้วยตามด้วยโกโลเหมือนเดิม แล้วก็ดีคูก็ ไม่ต้องทำอะไร เอามาแค่รับเท้าอย่างเดียวแล้วก็เปลี่ยน เลือกลูกแก้วให้ได้ เก็บลูกแก้วส่งให้เพื่อนในเทิร์นต่อไป เร็ว อี ตีซ้ำด้วย เฮ้ยไม่ตายใส่เร็วสบายละ อี หลานไป หลานฮะ เจอทัพพิโกโลนี้นะโดนตายแล้ว อุ้ยอุ้ยเจ็บ ต่อไปตรงนี้ ฟิเซอร์ยัดไม้ตายใหญ่ ฟิเซอร์นี่ แล้วก็นี่สีแดง โอ้ ตัวข้าหมดเต็มกรอบนี้เลยโอเคได้อยู่
本気を見せてやる。
น่าจะตายอยู่นะ ถ้าได้ท่าใหญ่ด้วย นี่ใน โอเค เซโนชิโช เลือดเต็มหลอดเลยได้นะตาตาม มันตายอยู่แล้ว <laughs> การันตีคิดด้วยก็เจอกับโกคูเห็นไหม พาสซีฟ อี ฟูคัฟเวอร์เดดบอล ยัดเข้าไป โอ้ย9,400,000ติดคิ สวย ต่อไป ร่างไคโอเคน มา ได้ไดนิว ตัวแรก นิวพิโคโล ฟรีเซอร์โอเค ภาวนา <laughs> อี โอ้ยตรงนี้เริ่มหวาดเสียวแล้ว โอเคไม่ตายใส่เนวสวยงาม อันนี้คือสวยงามละ นี่แหละ ถ้าไม่ตายใส่พิกโกโลนะ <laughs> ขี้แตก อี โอ้ เจ็บรวดร้าว2,900,000แนวออฟฟิเซอร์เรา นี่ เทสบอก ติดคิดด้วยสวยงาม ตรงนี้ก็ ไม่มีอะไรมาก นี่คือค่อยๆเหงื่อไป แล้วก็ตรงนี้ แล้วก็ ลี ลีคง ลีคุง โอเค ได้อยู่ได้อยู่ ก็อีก6,400,000แรง อี เอปอ ติดขี้ตีซ้ำอีก5,400,000เอาไปกิน นี่ นี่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 เป็นอะไรกูคู เสยหน้า ตาย เฮ้ยเอาไป ลามมือกิ โกคูนี่แปลงร่างละ อี อี ซุปเปอร์ไซเยอร์ เฮ้ย พิโก้แปลงร่างว่ะ รวมร่างกับเนว บอกเป็นสีเขียวสีฟ้าสองตัวโอ้ my god เพื่อความมั่นใจ เพื่อความมั่นใจ ว่าจะไม่ตายตรงนี้ โอเคโอเคสวยอยู่สวยอยู่ นี่1,400,000นี่ เอ้ยเอ้ย โอ้ ชิบหายแล้วปิโกโล อี ปิโกโล อย่าโดนนะปิโกโล ชิบหายแล้วเฮ้ยอย่าตายอย่าตายนะปิโกโล อย่านะ อุ้ย2,700,000โอ้ my god Jesus คิดถึงจริงที่ใช้เทมทิ้งไว้ก่อน นี่โกคู นี่ โอเคเราไป เชี่ย แล้วก็ เก็บอันนี้ เก็บนี่สองลูก แล้วก็ตรงนี้ โอเค ฟิเซอร์ โอ้ย อี ยัดเข้าไป เชี่ยพิกโกโลโดนเข้าไปเมื่อกี้เจ็บเจ็บ ปีเตอร์ตีซ้ำอีก เป็นด่านที่เราห้ามประมาทเลยนะเนี่ยถ้าประมาทแม้แต่ที่เดียวเราตายเลยนะด่านนี้ เหมือนกับซูเปอร์เป็น EX ซูเปอร์เป็นรถเลย เราประมาทเมื่อไหร่เราตายตอนนั้นเลย โอเคต่อไป ซุปเปอร์ละ มาสีแดงเรามีสีฟ้า สีส้ม สีแดงมาแล้วมันเยอะๆนี่ เอ้ยเสียดายอะเราต้องเก็บไปอะ ที่ก็ต้อง14รวมเยอะๆจะได้เลือดเยอะๆโอเค โอ้ ไอ้ข้างหลังเนี่ยมัน ยังไม่อยากใช้เส้นตรงนี้เลยอะ วัดใจไหมอะ วัดใจดีไหมวะ ข้างหลังเราตีเยอะๆด้วยที่โคเป็นสีเหลือง ไม่เราจะไม่ประมาท ไม่ประมาทไม่ประมาท เราจะไม่ยอมประมาทแม้แต่นิดเดียว อีก1,400,000อี นั่นไงไม่ใกล้ไม่ตายแต่ตอนหน้าด้วยได้ไหม เอาอะจะไปโดนตัวไหนกัน จะโดนที่ครูเหรอนี่จะโดนไหม โอ้ โอ้ โอ้ยโอ้ยคิดถูกจริงใช่ไหม อย่างนั้นก็ไม่ตายไม่ตายใส่ดิคูแล้วนะ ถ้ามันใช้ไปแล้วก็ ตายแน่ ตอนนี้ไอเทมเราก็หมดแล้วชิบหายเอ้ย อีก6 ล้าน 6 ล้านหนึ่งอี จัดเข้าไป เอ้ย4,800,000นี่ทีนี้ไม่ตีดักหน้านะ อีที่สลบ2 ล้าน นี่จัดเข้าไป ข้างหลังปีอย่างเยอะเลยโอ้โห โอ้โหอะไรเนี่ยตรงกลางอะ ไปเนี่ยไปตรงกลาง เอ้ยโอเค โอเครอดตาย ไอ้ตรงกลางมันอย่างเยอะเลย นี่เนี่ยได้แต่ Attack Defense ก่อนก็สบายละ ต่อยซ้ำด้วย ถึกทนสบายใจไม่ตายเลยโอเคไม่เป็นไร นี่ ไม่เจ็บไม่คันเลยสักนิด ฟิเซอร์ LR เดฟบอล ติดคลิปตีซ้ำด้วยอี น้อยติดคลิกเลยโอเค มาฟรีเซอร์ Active Skill ปิดใจสวยงามโอเคเราเจอร่างสุดท้ายแล้ว มา ไปเลยนิวรับเคราะห์คนแรก แล้วก็ดึงเลือดในทีม โอเค โกโก้สีแดงไป โอเคโอเค เราใกล้จะชนะละไม่ตายใส่นิวโอเค นิวบินไปแล้ว โอ้โห45,000 45,000โอ้ โอเคโอเค แล้วพิโกโลนี่ บอก <coughs> อยากกระอักเลือดเลย ต่อไป มา ยัดท่าใหญ่ เชื่อข้างหลังจะไหวไหมเนี่ยแต่ไม่มียาแล้วอะไอเทมเราใช้ไปแล้ว อี นี่ต้องวัดใจแล้วอะ น้อง ภาวนาให้พีเซอร์ใหม่ตีซ้ำรัวๆ เออ โอ้โหนึกว่าจะตีซ้ำอีกที โอ้ ว่า3,900,000เกือบ4 ล้าน ติดคีไหม โอเคติดคี3หลอด โอเคเราถึง จุดพีคแล้วเราถึงจุดพีคแล้วทุกคนแต่เรารอดตรงนี้ เราก็ชนะ แต่ตามไม่เราก็แพ้ตรงนี้แหละ <laughs> เรามาถึงจุดไคลแม็กซ์ โอ้เลือดแม่งเหมาะกับการผ่านมากเลย <laughs> วัดใจตรงนี้เลยแหละ วัดใจกันตรงนี้แหละ เกร็ง โอ้ไม่ต้องใส่นิ้วโอเค <coughs> แต่นิ้วได้สแต็กไอเทมไปแล้ว แต่ตัวข้างหลังอีก2ตัวนั่นสิ โอ้23เลือดไว้10ร้อย เลือด 90,000นี้ เฮ้ย โอ้ย ปิกโกโล เอ้ย โอ้ตีซ้ำ แต่มันไม่หมด defense นี่ว่า โอ้ลีคูถึงไว้นะลีคู โอ้โอ้ผ่านแล้วโอเค มันจบแค่นี้แหละฟรีเซอร์ เอาไว้ดิ เล็กหมดไหม มันเพิ่งใช้ไม้ตายไปไม่ต้องใช้มั้ง น่าจะผ่านอยู่นะ โอเค โอเคผ่านละ ผ่านแล้วทุกคน นี่ ความยากของด่านก็จะประมาณนี้ <laughs> ไอ้เหี้ยเลือดตาแก้มกันดิ <laughs> หวาดเสียวมาก ก็ จบไปแล้วนะกับด่านกับทีมแรกของเรากับแพนิคในเมซาก้า <laughs> บอกแล้วด่านนี้สนุกจริง ลุ้นได้ทุกเวลาเลย นี่มี record ด้วย โอเค เอาเป็นว่าผมขอจบคลิปไปแต่เพียงเท่านี้นะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับแล้วเจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบาย